นี่คือเหรียญ5 บาท ในรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่คือเหรียญ5 บาท เรือสุพรรณหงส์ ปี 2530 เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกของรัชกาลที่ 9 ด้านหลังของเหรียญเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ นะครับ นี่ด้านหน้าเหรียญ นี่คือด้านหน้าเหรียญ เหรียญนี้ผลิต ขึ้นในปีพ.ศ. 2530 นะครับ เหรียญนี้เนี่ยมีการผลิต สูงมากมากเลยนะครับ สูงมากถึงขนาด 41 ล้านนะครับ 41,514,000 เหรียญ ราคาเหรียญจึงไม่สูง นะครับ